สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่น่ารักที่อยู่ทางบ้านนะครับ ตอนนี้ก็ลงมาดูข้าวเนาะ วันนี้นะครับ เอฟ ซี ยังไม่ได้ไปไหนเลยนะครับ รอ โอ้ฝนตกเมื่อคืนนี้ เมื่อเช้านี้ก็ตกแล้วเมื่อกี้นี้ก็หยุดแล้วนะครับ เอฟ ซี ก็พา เอฟ ซี ลงมาดูข้าว ข้าวใกล้บ้านนี่นะครับ เอฟ ซี ใกล้บ้านผมนี่ บ้านผมเนาะ ยายก็นอนอยู่ตรงยายก็อยู่บ้านนะครับ วันนี้ ส่วนแม่น้องก้อยก็ ไป ไล่ไปสวนเนาะผมก็อยู่บ้านนะครับพี่ซี เมื่อวานนี้ก็ขึ้นเขากับช่างพง สองคน กับน้องหมาอีกหกตัวเจ็ดหกตัวเนาะ ขึ้นหาอยู่หากินนะครับ วันนี้ก็ ลงมาดูข้าวกันก่อน โอ้กล้วยยายนี่ไม่ตัดขึ้นสักทีเนาะ เอฟ ซี เนาะ นี่ ตัดไปขายดีกว่าวะ ก็นี่ครับข้าวที่ ตรงนี้มันจะเป็น ต้นข้าวใหม่นะเพราะว่ามันอะไร มันถูก มันเป็นภาคเป็นเพี้ยเนาะ ข้าวตรงนี้นะครับพี่ซีตรงนี้นะ โอ้ออกเยอะแล้วครับพี่ซี ทีนี้ก็ ฝนตกมาก็ไม่ กลัวเท่าไหร่ครับ เพราะว่ามันอยู่ นาโคกเนาะมันอยู่สูงไม่กลัวน้ำท่วมนะครับพี่ซีข้าวไร่ก็จะออกแล้ว ท้องแล้วออกแล้วนะครับพี่ซี ข้าวนี้เป็นข้าวผสมเนาะ ข้าวนี้นี่ เม็ดมันจะเล็กกว่านะครับพี่ซี ถ้าเป็นข้าว ของมัน ข้าวแต่ก่อนเนาะ นี่ข้าวนี้ข้าวปนนะครับพี่ซีไม่รู้เป็นข้าวอะไรเนาะ บ้านผมเรียกว่าข้าวมะแง่งนะครับพี่ซี มันจะต่างกันนะครับ เห็นไหมครับโอ้ยยิ่งสวยเนาะ มาดูตรงนี้นะครับพี่ซีทีนี้เดินมาดูตรงนี้ ตรงใกล้ๆกันครับพี่ซี โอ้เครื่องสูบน้ำก็ไม่เอาขึ้นเลยเนาะ สายผ้าคลุมไว้ เครื่องสูบน้ำนะครับพี่ซีนี่โอ้ยนี่ยิ่งสวย เห็นไหมครับ นี่ ก้มแล้วก็มี ช่างพงปล่อยน้ำลงเนาะ ลงสระนะครับพี่ซี ย้อนแสงจนหมดเลยเนาะ เอฟ ซี เนาะ ฮะ โอ้โห ลื่น เห็นไหมครับโน่น ด้านโน้นตรงโน้นก็ใช่นะครับ เอฟ ซี ที่นา พาเลาะดู ใกล้ๆสระนะครับ เอฟ ซี หนองสระ สระน้ำเนาะโอ้ มันย้อนแสงหมดเลยนะครับ เอฟ ซี นี่ครับ ก็ มาดูกัน โอ้ยายลงมาทำ ราวไว้นะครับ เอฟ ซี กลัวข้าวล้มลง ทำราวกั้น ไม่ให้ข้าวล้มนะครับ เอฟ ซี ยายกลัว มันล้มมันเกี่ยวยากเนาะข้าวจะได้ไม่ข้าวไม่เต็มนะครับ เอฟ ซี ถ้ามันล้ม สวยเนาะครับ เอฟ ซี สุดยอด ข้าวปีนี้ สวนน้ำแม่ยายก็ไม่ได้ไปดูนะครับตั้งนานแล้วเนาะ เพราะว่า ไม่มีเวลาขึ้นไปเนาะเวลาไปเนาะ ถ้าไปนานก็ไม่ได้นะครับ เอฟ ซี ฝนตกมาก็ ท่วม สะพานท่วมขัวเนาะ อืม อืม ห่วงห่วงข้าวนี่ ใหญ่เนาะ เอฟ ซี เนาะ นะครับ หนึ่งห่วงเนาะโอ้ยแจ๋วแจ๋วครับ เอฟ ซี ข้าวปีนี้ วันนั้นลงมาบ่าวปุ้ยเนาะลงมานะครับมาลงเดินดูนะครับ ตี นี่เอา ตรงนี้นะครับไปถึงโน่นจะมีคัน คันเทนาเนาะ ใกล้ๆนะครับไม่ถึงตรงนี้นี่ประมาณยี่สิบ ยี่สิบสอบเนาะตรงนี้นะครับพี่ซี เอา พื้นละยี่สิบสอบว่างั้นโอ้โห หนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกที่ เจ็ดเจ็ดที่เนาะ เจ็ดที่เจ็ดสิบ เจ็ดสิบสอบตีใส่นะครับพี่ซี แต่ผมว่าจะได้เยอะได้เยอะกว่านั้นโอ้ หุ้ย น้ำ ห้วยกระแสนเยอะ นู่นข้าวตรงนี้ก็ นะครับเดินเลาะดูทางนี้ดีกว่า ไปดูตรงที่ มันไร่ใหญ่อุ้ยนี่ครับ เอฟ ซี เห็นไหม นี่แหละครับถ้าไม่กั้นไว้ มันจะล้มแบบนี้แหละครับ เอฟ ซี นี่ครับ ไป เดินเลาะไปดูตรงโน้นเนาะ ที่ ตรงนี้นี่ข้าวตรงนี้ไม่สวยเท่าไหร่นะครับ เอฟ ซี เพราะว่าเป็นที่นาปรับใหม่ กับด้านล่างโน่น มันจะสวยนี่ ถ้ามีที่เก่าดินเก่านะครับ เอฟ ซี มันจะสวย โอ้ใหญ่เอ้าลินมาอีกแล้วฝน เดี๋ยว เอฟ ซี เปียกแน่นอนวันนี้ นะครับ เห็นไหมครับเนี่ย ข้าวจะไม่สวยเท่าไหร่นี่ ตรง นี้ ถึงนู่นนะครับ เอฟ ซี ตรงต้นไม้นู่น ข้าวตรงนี้ โอ้ออกเยอะแล้ว ข้าวออกเยอะแล้วครับ เอฟ ซี เริ่มจะใส่เกสรแล้วนะครับ เอฟ ซี แบบนี้ ตรงต้นกอที่ออกก็ออกตัว ยังไม่ออกก็มีนะครับ เอฟ ซี ยังมานยังท้องอยู่เนาะ บ้านผมบ้านผมเอาไปเรียกว่ามันมานนะครับ เอฟ ซี ข้าวมาน ภาษาไทยเรียกว่าข้าวท้องนะครับ นะครับ ถ้าเดินกลับ เดินกลับนะครับ เอฟ ซี กลัว ฝนตก ถ้าตกมาแรงก็ ไม่ได้นะครับ โทรศัพท์เปียกเนาะอืม หนึ่งห่วงเนาะ โอ้ข้าวมีข้าวนี้ ข้าวอร่อยนะครับ เอฟ ซี สงสัย ยายหุงข้าวใส่ผงชูรสเนาะถึงข้าวถึงอร่อยนะครับ เอฟ ซี ก็ ไปครับโอ้มืดฝนมาอีกแล้ว เอฟ ซี นู่น ตกแน่นอน เมื่อเช้านี้เมื่อคืนนี้ก็ ทั้งคืน เมื่อเช้านี้อีก ก่อนผมจะลงมาจากร้านค้าอีกโอ้ เอฟ ซี โน่นด้านโน้นมีแดดเนาะ ด้านภูกระโล้นเขากระโล้นนี่ไม่มีภูตะมองก็ไม่มีเนาะ ภูหลวงก็ไม่มีนะครับ เอฟ ซี โอ้ ตายวันนี้ฝน ยิ่งตกหนักหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ ครับ ผมก็ พาเดินขึ้น เดินลงมาดูข้าวเนาะมาชมข้าว ข้าวไร่นี้หมดสิทธิ์เลยครับปีนี้ สวยแต่ตอนยังเล็กเนาะโตขึ้นไป ไม่รู้เป็นอะไร นี่ครับ ออกแล้วนะ โอ้ออกแล้วนะครับ เอฟ ซี ออกเยอะแล้ว อืมอยู่ ภูตากมองก็เริ่มตก ฝนก็มืด อ้าวก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ